สวัสดีครับวันนี้ครับผมกับผมน้อง Sho Chanel นะครับวันนี้ก็จะมาอยู่ใน deck profile ของผมนะฮะก็คือมังกรคำสาปหรือว่า อัศวินมังกรทมิฬเกลนะครับผม ก็นี่ครับ นี่ให้ดู sleeve ก่อน <laughs> sleeve ผมเพิ่งซื้อมาได้นะ นี่ Darkness Dragon World นะครับผม ผมไม่มีของใหม่นะครับแบบพวกไอ้กิลลูน่าอะไรอย่างนี้นะฮะก็ อาจจะแบบ นั้นนะฮะบางใบก็เปลี่ยนเป็นแทนเป็นกิลลูน่าได้นะฮะใครจะปรับ deck ยังไงผมตามใจเลยนะครับเพราะว่ายังไงก็เป็น deck profile อย่าง deck profile เฉยๆอยู่แล้ว แล้วก็ไม่มีของเสริมใหม่ด้วยโอเคครับกิลผมใส่ไป5ใบนะครับเพราะว่าเป็น buddy 1ใบด้วยนะ ที่จริงก็ใส่ใน deck ไป4แหละแล้วก็มาอยู่ข้าง flag อีก1ใบเป็น5ใบนะครับ นี่ เกลใส่ไป5แล้วก็อัศวินมังกรทมิฬอาบูลูนะครับผมใส่ไป4ใบเลยนะครับ ตัวชาร์จ heal นะครับผมแล้วถ้ามี flag อยู่ด้วย ใต้ flag ของคู่แข่งจะได้จั่วหนึ่งอีกต่างหาก โอเคครับมังกร Overturn นะครับผมมังกร Overturn มังกรทมิฬอาบิกิลนะครับใส่ไป1ใบเพราะว่าโดนแบนนะฮะนี่การ์ดใบนี้นะฮะ สามารถเปลี่ยนเป็นอันนั้นได้นะเปลี่ยนเป็นเกลลูน่าแทนได้นะ อัศวินมังกรทมิฬลูเซลนะฮะ ใส่ไป3ใบนะครับเปลี่ยนเป็นเกลลูน่าแทนเลยก็ได้นะ3ใบ แล้วก็อัศวินมังกรทมิฬเซเว่นแห่งพันธการนะครับใส่ไป3ใบนะครับตัวที่ทำให้เราไม่ต้องเปลืองเวทมนต์นะฮะ และนี่ Chaos Delibird นะครับผมใส่ไป2ใบผมมี2 art เลยไปใส่ทั้ง2เลย และนี่ตัวหลักไอ้ monster ก็มีแค่นี้นะครับผมก็แค่1 2 3 4 5 6 6ใบนะฮะ ก็มีแค่6ใบนะฮะต่อไปนะครับมาเป็นเวทมนต์กันบ้างครับ มาเป็นเวทมนต์กันบ้าง ก็จะเป็นตัวนี้เลย Session of Curse นะครับใส่ไป3ใบ แล้วก็ Curse Field ใส่ไป2ใบครับผม แล้วก็ Curse Tection นะครับใส่ไป3ใบนะครับ แล้วก็ Curse Ritual นะครับใส่ไป4ใบเลยนะครับเอาไว้จั่วอย่างเดียวเลย เนี่ยฮะทำลายมังกรดำได้ ฮิว2จั่ว2ถ้าใต้แฝงของคู่แข่งมีการ์ด2ใบ ได้จั่วเพิ่มอีก1นะครับ ใส่4แล้วนะฮะ แล้วก็ Alteration นะครับ ใส่ไป3นะครับเพราะว่ามันหยิบ drop ได้นะหยิบ monster จาก drop ได้ หยิบ monster อะไรก็ได้ด้วยประเด็น แล้วก็ใส่ Curse Light นะฮะการ์ดใบนี้ผมเอามาแค่ใช้เพิ่มเกรดนะไม่เคยเอามาใช้เพิ่มเลือดเลย ได้เพิ่ม4แล้วก็ใส่ไป4ใบเลยนะครับการ์ดใบนี้ และนี่มนตาร้อยอสูรเทริไว้นะฮะใส่ไป2ครับ แล้วก็นี่ครับเดวิสสติกมานะฮะการ์ดใบนี้การ์ดใบนี้บอกก่อนนะครับว่าเอาไว้ทำ combo ที่แบบว่ามีเกียร์3ใบในมือนะฮะ call เกียร์3ใบแล้วก็ทำลาย จ่ายพลังชีวิต3หน่วยแล้วก็จั่ว3ใบอีกต่างหาก เดวิสสติกมานะครับใส่ไป3ใบนะฮะเอาไว้ทำลายเหมือนกันแล้วก็นี่ไลท์เดอะอะไรที่นี่แหละฮะจำชื่อไม่ได้ ใส่ไปใบเดียวนะครับ แล้วก็นี่ Time Cell ใส่ไป1ใบนะครับเอาไว้จ่ายเอาไว้ชาร์จจั่วนะฮะเอาไว้จั่ว2นะฮะ แล้วก็ใส่ไปนี่ครับถ้าจำไม่ผิดในการ์ตูนเขาเรียกว่ากาบายมั้งแต่ว่าในการ์ดชื่อว่าสกาไบนะครับ ใส่ไป3ใบแล้วก็นี่ครับเป็นพวกนี้เป็นการ์ดแนวป้องกันนะครับผม ก็เอาอย่างละ1ออกเอาพวกนี้เอาแบบใส่ไป2แทนก็ได้นะครับถ้ามีแบบ พวกเวทมนต์ไอของเสริมอันใหม่มานะฮะของเสริมอันใหม่อยู่นะฮะ ก็ใส่พวกไอการ์ดลดคีนี้เป็น2แทนก็ได้ แล้วก็เอามังกรดำออกใส่เป็นเคิร์ดเขาแทนก็ได้ แล้วก็ใส่เป็นเคิร์ดดีไลท์นะครับใส่ไป3ใบนะครับ โล่แห่งมังกรดำใส่ไป2ใบนะครับผมมี2อัน แล้วก็นี่ครับพรแห่งเทพสุริยันใส่ไป2ใบนะครับแล้วก็นี่ ดีเซเตอร์พาเลส ใส่ไป1ใบนะครับเป็น item ใบที่5ได้เลยก็ว่าได้นะครับเพราะ stand item นะ แล้วก็ใบสุดท้ายนะครับสวมใส่ item นะครับดาบมังกรทมิฬเกลเบสนะครับ ส่วน combo มีง่ายๆครับผม combo ก็แบบคอกิวกิวกิว ไล่ใบนี้ทำลาย3ใบจ่ายพลังชีวิต3หน่วยจวด3แค่นั้นเองฮะ แล้วก็ไม่ก็ไล่การ์ดใบนี้ฮะแนะนำให้เอาไว้แค่ทำลายนะฮะ ไม่แนะนำให้เปิด flag เลยครับผมแต่ไม่แนะนำให้เปิดหาไม่ให้เปิดเจอเกลเลยนะเพราะว่าไม่เจอแน่ๆฮะ ยากมากมีโอกาสยากมากที่เจอครับ ผมเล่นมาเนี่ยผมเจอแค่ครั้งเดียวเองครับที่แบบเปิดมาแล้วเจอเกลครั้งเดียวเท่านั้น จริงๆเลย <laughs> ส่วนมากก็แบบติดตั้งพวกนี้แล้วก็รีบๆให้มันครบ15ใบแล้วก็ชนะเกมประมาณนั้นครับ ก็แบบนี้เซตใบนี้เซตใบนี้นี่ แล้วก็ถ้ามีใบนี้อยู่ในมือแล้วก็มีเกรด3ใบอยู่ในมือแล้วก็มี3เกรดอยู่ก็จ่าย3เกรดไปเลยครับผม แค่นั้นเลยฮะ combo ง่ายๆเลยครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับใครชอบหรือว่าให้ผมปรับเปลี่ยนยังไงก็บอกได้นะครับผมจะไปทำให้นะ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย